กริยาช่อง สาม นะคะ ใช้ได้ สอง โครงสร้างหลักๆนะใช้คู่กับ verb to have นะ verb to have แล้วตามด้วย verb ช่องสามนะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมายาวนาน นานแค่ไหนไม่รู้อ่าแต่ยาวนาน แต่เขาจะมีการระบุเวลาให้นะคะ เช่น verb to have มีตัวอะไรบ้าง มี have has แล้วก็ had นะ เมื่อกี้นะที่เราพูดกัน ยกตัวอย่างเช่น I have lived อ่าอันนี้ช่อง สาม นะ in Bangkok for ten years ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ สิบ ปีแล้ว อาศัยอยู่กรุงเทพมา สิบ ปีแล้วเห็นไหมมีการระบุเวลา for ten years อ่าอยู่มา สิบ ปีแล้ว หมายความว่าไงคะ อยู่ตั้งแต่อดีตเนี่ย อยู่มาตลอดเลย จนปัจจุบันเนี่ย สิบ ปีแล้วนะคะ เพื่อเป็นการระบุ หรือ she had date Sam for three years หล่อนเดทกับแซมมายาวนานเลย สาม ปีแล้ว หมายความว่าไงคะ ความหมายเดทในที่หมายว่า ผู้หญิงคนนี้คบกับผู้ชายที่ชื่อแซม มาตลอดเลย สาม ปี ตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วจนตอนเนี้ยครบ สาม ปีแล้วโอเคไหมคะนี่คือความหมายนะคบนะเดทนะ
ค่ะ
อ่ะตัวที่สองเขาใช้ลักษณะที่เป็น passive voice passive voice คืออะไรคะครูอ่า passive voice หมายถึงเหตุการณ์ที่ประธานถูกกระทำประธานโดนกระทำนะคะอ่าตัวที่เป็นโครงสร้างของเขาคือ verb to be ตามด้วย verb สาม verb to be ได้ทุกตัวเลยนะคะอ่าเพราะว่ามันมีในหลายสถานการณ์นะคะมีทั้งปัจจุบันอดีตเนาะแล้วก็อนาคตนะคะก็คือ is am are was were be been being นะคะอืมยกตัวอย่างเช่น อันนี้ขอยกที่เป็น verb to be กลุ่มที่เป็นปัจจุบันจะง่ายเข้าใจง่าย I am kissed I am ตามด้วย verb สามแปลว่าฉันอะไรคะ ฉันโดนจูบ ฉันถูกจูบนะ ไม่ได้หมายว่า I am kissed ไม่ได้หมายว่าฉันไปจูบเขานะ ไม่ใช่นะนะไม่ใช่ ไม่ได้ ต้องบอกว่าฉันนะถูก ถูกเขาอะจูบนะ ถูกจูบนะฮะ He is kicked อ่า ก็ไม่ได้หมายผู้ชายคนนี้ไปเตะ แต่หมายว่าผู้ชายคนนี้ถูกเตะ อ่า โอเคไหมฮะนี่นี่คือ passive voice ได้นะ get ไหม
แล้วแล้วกรณีไหนเราจะตรงตรง verb verb to have อะค่ะเราถึงจะใช้ have
has ใช่ไหม ก็นี่ไง
สนใจฝึกต่อได้ในเล่มนี้เลยค่ะหนังสือฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษฉบับลัดขั้นพื้นฐานถึงระดับกลางของครูพี่แอน แต่ถ้าใครอยากได้ grammar แน่นๆแนะนำ Grammar Level Up คัมภีร์ grammar ฉบับสมบูรณ์ เดี๋ยวแม่ปังแปะตะกร้าไว้ให้ข้างล่างนะคะ